เวลาเราพูดถึงพระแม่ลักษมีนะครับ ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงเลยก็คือ เทพีแห่งความมั่งคั่ง โชคลาภ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลดิวาลี แต่ถ้าผมบอกว่าจริง ๆ แล้วความหมายที่แท้จริงของพระองค์นั้น ลึกซึ้งกว่านั้นมาก เชื่อมโยงไปถึงเป้าหมายของชีวิตและทุกช่วงวัยของผู้หญิงเลยล่ะครับ เรื่องราวนี้เป็นยังไง เราจะไปสำรวจพร้อม ๆ กัน โห พอเจอโสโลกโบราณบทนี้เข้าไปนี่ มุมมองเปลี่ยนเลยนะครับ ประโยคที่ว่าสตรีทุกคนคือร่างจำแลงของพระองค์นี่ไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรยสวยๆนะครับ แต่มันกำลังบอกเราว่าแก่นแท้ของพระแม่ลักษมีนั้น อยู่ในทุกช่วงชีวิตของผู้หญิงเลย ตั้งแต่เป็นเด็กสาวจนถึงวัยชรา ซึ่งเป็นแนวคิดที่ไปไกลกว่าเรื่องเงินทองมากๆเลยครับ เอาล่ะครับ เพื่อที่จะเข้าใจพระองค์ให้ลึกซึ้งขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกัน สี่ เรื่องหลักๆ นะครับ เริ่มจากความหมายที่แท้จริงของพระองค์ ในฐานะเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ แล้วไปถอดรหัสสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ จากนั้นจะย้อนรอยประวัติศาสตร์อันยาวนาน และสุดท้ายไปดูกันว่าการบูชาพระองค์ได้แพร่หลายไปทั่วโลกได้อย่างไร แล้วอะไรคือแก่นแท้ของพระองค์กันแน่ ในส่วนแรกนี้เราจะมาค้นหาความหมายที่แท้จริงเบื้องหลังพระนาม เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์กันครับ เชื่อไหมครับว่าชื่อลักษมีไม่ได้แปลตรงๆว่าความร่ำรวย แต่รากศัพท์ในภาษาสันสกฤตมาจากคำว่าการหยั่งรู้กับเป้าหมาย ซึ่งหมายความว่าพรจากพระองค์นั้นเริ่มต้นจากการที่เรารู้จัก และเข้าใจเป้าหมายในชีวิตของตัวเองนี่แหละครับ ไม่ใช่แค่เรื่องทรัพย์สินเงินทองเลย พอเราเข้าใจแล้วว่าจุดเริ่มต้นคือเป้าหมายในชีวิต ทีนี้เราจะเห็นเลยครับว่าความเจริญรุ่งเรืองในความหมายของพระองค์ มันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลย คือมันครอบคลุมตั้งแต่ความงาม โชคลาภอำนาจ ไปจนถึงความอุดมสมบูรณ์และความสุขทางจิตวิญญาณเลยนะครับ เรียกว่าเป็นความสำเร็จที่สมบูรณ์ในทุกมิติของชีวิตจริง ๆ แล้วแนวคิดที่ยิ่งใหญ่และลึกซึ้งขนาดนี้ ถูกถ่ายทอดผ่านภาพลักษณ์ของพระองค์ออกมาได้ยังไง ในส่วนนี้เราจะมาถอดรหัสภาษาแห่งสัญลักษณ์กันครับ เพราะว่าทุกรายละเอียดในรูปเคารพของพระแม่ลักษมีนั้น มีความหมายซ่อนอยู่ทั้งหมดเลย เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมต้องเป็นดอกบัวทำไมต้องมีสีพระกร แล้วช้างกับนกฮูกที่อยู่ข้างๆล่ะ สัญลักษณ์ที่เราคุ้นตากันดีพวกนี้กำลังสื่อสารอะไรกับเราอยู่กันแน่ เดี๋ยวเรามาไขความลับนี้ไปทีละอย่างพร้อม ๆ กันเลยครับ เริ่มจากพระกรทั้ง สี่ ก่อนเลย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามทางศิลปะนะครับ แต่มันคือตัวแทนของเสาหลักสี่ต้นในการใช้ชีวิตตามปรัชญาฮินดูเลย นั่นก็คือ ธรรมะ หรือการมีคุณธรรม อัตถะ การมีความมั่งคั่งที่พอเพียง กามะ การเติมเต็มความรักความสุข และโมกษะ การแสวงหาการหลุดพ้นทางจิตวิญญาณ ทั้งหมดนี้แหละครับ คือองค์ประกอบของชีวิตที่สมบูรณ์ และสัญลักษณ์ที่เห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บเลย ก็คือดอกบัวครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์และการตื่นรู้ แต่สิ่งที่ทรงพลังที่สุดเกี่ยวกับดอกบัวก็คือ ความสามารถในการเติบโตจากโคลนตมโดยไม่เปรอะเปื้อนเลยสักนิด เปรียบเสมือนเครื่องเตือนใจเราว่า ความดีงามและความเจริญรุ่งเรืองนั้น สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหนก็ตาม สัตว์บริวารของพระองค์ก็มีความหมายที่ลึกซึ้งไม่แพ้กันครับ ช้างเนี่ยจะสื่อถึงความแข็งแกร่ง การทำงานหนักเพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ ในขณะที่นกฮูก ซึ่งเป็นสัตว์หากินกลางคืน เป็นสัญลักษณ์ของปัญญา ความสามารถในการมองทะลุผ่านความมืดมิดของความไม่รู้ และที่สำคัญเลยนะครับ ยังเป็นเครื่องเตือนใจด้วยว่า เมื่อมีความมั่งคั่งแล้ว ก็อย่าให้ความโลภเข้ามาครอบงำ เอาละครับ ทีนี้เราจะย้อนเวลากลับไปดูกันสักหน่อยว่า พระแม่ลักษมีนั้นมีวิวัฒนาการจากแนวคิดที่เป็นนามธรรม จนกลายมาเป็นเทพีองค์สำคัญในประวัติศาสตร์อย่างทุกวันนี้ได้ยังไง เส้นทางของพระองค์ในหน้าประวัติศาสตร์นี่น่าทึ่งมากเลยนะครับ คือเริ่มต้นจากการเป็นแค่แนวคิดนามธรรมที่เรียกว่าศรีในคัมภีร์พระเวท ซึ่งหมายถึงความเป็นมงคล จากนั้นก็ค่อยๆ ก่อร่างสร้างตัวเป็นเทพีที่มีรูปธรรมมากขึ้นในคัมภีร์ยุคต่อๆมา และในที่สุดก็ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ในฐานะพระชายาของพระวิษณุในยุคมหากาพย์เรียกว่าเป็นวิวัฒนาการที่ใช้เวลานับพันปีเลยทีเดียว และถ้าพูดถึงตำนานการกำเนิดที่คนจำได้มากที่สุด ก็ต้องเป็นเหตุการณ์กวนเกษียรสมุทรนี่แหละครับ ที่เหล่าเทพและอสูรได้ร่วมกันกวนมหาสมุทรเพื่อหาน้ำอมฤต และในตอนนั้นเองที่พระองค์ได้ปรากฏกายขึ้นมาจากฟองคลื่น พร้อมกับดอกบัวในพระหัตถ์เป็นภาพที่ตอกย้ำถึงธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์และเปี่ยมด้วยเมตตาของพระองค์ได้อย่างชัดเจนที่สุดเลยครับ จากประวัติศาสตร์อันยาวนาน เรามาสู่ยุคปัจจุบันกันบ้างครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่า การบูชาพระแม่ลักษมีในปัจจุบันเป็นอย่างไร และอิทธิพลของพระองค์ได้ขยายไปไกลแค่ไหน นี่เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งที่ขยายความเข้าใจของเราได้ดีมากๆเลยครับ คือความมั่งคั่งในสายตาของพระองค์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่รูปแบบเดียว แนวคิดเรื่องอัสตลักษมี หรือพระแม่ลักษมี แปด ปาง แสดงให้เห็นว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงมีถึง แปด รูปแบบเลยนะครับ ตั้งแต่ความกล้าหาญ ความรู้ ชัยชนะ ไปจนถึงครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งทั้งหมดนี้สำคัญไม่แพ้เงินทองเลย และแน่นอนว่าพระองค์คือหัวใจของเทศกาลดิวาลี เทศกาลแห่งแสงสว่างที่โด่งดังไปทั่วโลก การจุดประทีปบูชาพระแม่ลักษมี จึงไม่ใช่แค่การขอพรเรื่องความร่ำรวย แต่เป็นสัญลักษณ์ของการจุดแสงสว่างแห่งปัญญา เพื่อขับไล่ความมืดมิดแห่งความไม่รู้ เป็นการเฉลิมฉลองชัยชนะของความดีงามในจิตใจของเราเองครับ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีกนะครับ คืออิทธิพลของพระองค์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในศาสนาฮินดูเท่านั้น เราจะพบเทพีที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันในศาสนาเชน และที่น่าสนใจคือในศาสนาพุทธหลายนิกายทั่วเอเชียเลยค่ะ ตั้งแต่ทิเบต จีน ไปจนถึงญี่ปุ่น ซึ่งรู้จักกันในนามคิชิโจเทน มันแสดงให้เห็นว่าแนวคิดเรื่องความเจริญรุ่งเรืองที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมนี้ เป็นสิ่งที่สากลจริง ๆ ครับ ดังนั้นบทเรียนสำคัญที่เราได้จากเรื่องราวของพระแม่ลักษมีก็คือ ความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริง ไม่ใช่การมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเยอะๆ แต่คือความสมดุลครับ เป็นความสมดุลระหว่างความมั่งคั่งทางวัตถุกับความสุขทางจิตวิญญาณ ระหว่างความสำเร็จที่คนอื่นมองเห็นกับความสงบสุขภายในใจของเราเอง ท้ายที่สุดแล้วนะครับ เรื่องราวของพระแม่ลักษมีอาจจะไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูป แต่เหมือนจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญให้เรากลับไปขบคิดต่อกัน ว่าสำหรับตัวเราเองแล้ว ความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริง ชีวิตที่มีเป้าหมาย มีคุณธรรม และเปี่ยมด้วยความสุขนั้น หน้าตาของมันเป็นอย่างไรกันแน่